เวลากับโอกาสเป็นสองอย่างที่ไม่เคยรอเรา ถ้ามันมาแล้วไม่รีบคว้าเอาไว้ จะเป็นการยากที่เราจะได้พบกับมันอีกหนครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องตำรวจหัวใจประชาชนกับการรับใช้ประชาชนครับ การดูแลประชาชนเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับตำรวจเรา เราต้องใส่ใจประชาชน ดูแลสารทุกข์สุขดิบของประชาชนให้มาก ออกตรวจตราตามท้องที่ตามหมู่บ้าน ให้เข้าถึงประชาชน และสร้างสัมพันธ์ให้กับประชาชน แล้ววันนี้ผมมีคลิปวิดีโอของพี่ตำรวจ เขาช่วยเหลือประชาชนช่วงโควิด เป็นคลิปวิดีโอของพี่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานีครับ ครับผมจะเล่าเรื่องคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ ประมาณวันที่ 3 กรกฎาคม 2564 พี่ตำรวจเขาได้มอบอาหารและเครื่องดื่ม แก่พี่น้องประชาชนอำเภอเมืองปัตตานี เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนช่วงโควิด และสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวอำเภอปัตตานี ในการสู้กับวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยมีหน่วยงานเข้าร่วม มีพุทธมณฑลทหารบกที่ 46 และสถานีตำรวจเมืองปัตตานี เข้าร่วมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ตกวิกฤตเช่นนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปชมคลิปกันเลยครับ
เป็นสองอย่างที่ไม่เคยรอเรา ถ้ามันมาแล้วไม่รีบคว้าเอาไว้ จะเป็นการยากที่จะพบกับมันอีกหนครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องตำรวจหัวใจ ตำรวจหัวใจประชาชน การใช้การรับใช้ประชาชน การดูแลประชาชนเป็นเรื่องสำคัญต้องใส่ใจตำรวจต้องใส่ใจประชาชนดูแลสารทุกข์สุขดิบของประชาชนให้มาก ทำ
ครับ เราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่า พี่ตำรวจเขาสร้างสัมพันธ์กับประชาชนอย่างไร ในยามที่ประชาชนตกวิกฤตยากลำบากเช่นนี้ มีการสร้างสัมพันธ์ ตั้งวงดนตรีร้องเพลงให้กับประชาชน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชน และมีการมอบของให้กับประชาชน เป็นหน้าที่ยกย่องมากเลยครับ ที่พวกพี่ๆเขาทำความดีเช่นนี้ คลิปนี้ผมก็ได้เอามาจากเพจตำรวจทำดีครับ เป็นเพจที่น่าสนใจ เป็นเพจที่น่าสนใจเพจหนึ่งของตำรวจเรา แล้วตำรวจเราก็ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ เพราะพี่ตำรวจกับพี่ทหารเขาไม่ทอดทิ้งประชาชนครับ และยังสร้างความสัมพันธ์ให้กับประชาชน โดยซึ่งอยู่ในหลักการปฏิบัติ 3 ช มีชอบ เชื่อ ช่วยเหลือ ครับ ซึ่งอยู่ในการปฏิบัติของตำรวจเรา ตำรวจเราจะไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชน และจะดูแลพี่น้องประชาชน สร้างความสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชน ครับ กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจวิศรุต สิ่วสำแดง สังกัดหมู่ 2 หมวด 3 กองร้อยที่ 3 กองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลาง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ